สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะสบายดีปีใหม่เด้อจุดหมอสุบอนสุขุสุคนภายในประเทศและต่างประเทศเนาะพบพ่อกับซ่องสะนีป่าพี่น้องเอ้ยอันนี้ตอนเฮาสิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ อันพอน้องบิว เพิ่นได้กุ้ง ได้กุ้งไหเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ในไซบอกก๊อปปี้ กุ้งก็ได้บักลายเติบนี่นะพี่น้อง พอน้องบิวตรงเอาเมื่อกี้นี่ เฮาก็สิได้เอาเมื่อบ้านป่าพุ่นแหล้วพี่น้องเอ้ย
โต เมื่อบัดป่าแล้วแบบ
ของฝากของต้อนจากเพิ่นเนาะ
ผมมาพาตรงนี้เลยได้
จากพ่อน้องบิวฮะ เออเออเฮ้ยพ่อน้องบิวคือไวใช่ปะ ขวมทั้งนั้นขวมทั้งนี้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ทำไมไม่ฆ่าชะนีเลย
<laughs> สนีน่ะย่านน้ำแต่ได้มาเพราะว่าสนีต้องอยู่ป่าสิคะจะมาอยู่น้ำทำไม ใช่ไหมน้องก๊อฟ แม่นน้องก๊อปปี้ว่ะ อืมพี่น้อง
แดนชะนี
ยาสนี <laughs> แม่นเงินความน้องก๊อฟน้องก๊อฟบอกถึงนะพี่น้องตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิเมื่อแล้วแหละเมื่อจากบ้านดงคำเหมือนเนาะน้องก๊อฟเนาะ เมื่อบ้านป่าเฮาไปแล้วบัดนี้ได้อันได้หอยผมพี่น้องเอ้ยจักสิได้อีหยังแหน่ของฝากของต้อนจากบ้านอัน บ้านดงคำเหมือนพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปส้มกันว่าเฮาสิได้อีหยังแหน่เมื่อเนาะหลังจากเฮามาเฮามาเฮาก็บ่ได้มีของฝากของต้อนดอกพี่น้องเอ้ย นอกจาก ฮะ น้องแกบุมกับน้องก๊อฟ
กล่าวสวัสดีพี่น้อง
เก็บหอยทุกคนครับ
กำลังเก็บหอย
เก็บอยู่โคกพี่น้องวันนี้ก็ลงน้ำ
แม่นมีคนยัน
ว้าวตัวหอย
ทำที่ยิ้มแล้วดาวเก็บอยู่โคกเนาะ
งมมาหายเรียบร้อยเลย ป้าเยี่ยมแป้นเยี่ยมแป้นได้ของฝากเมื่อบ้าน
แม่นบ่
ปันนักการค่ะ
บ้านอากาศอย่างบ้านดงครัว
ของฝากดงคำเมิน อันนี้ของฝากดงคำเมิน
น้องขเมินเนอะ
บ้านทรงขเมินพี่น้อง
แมน
น้องขเมิน
ของฝากจากดงคำเมินโอเคค่ะ
ดงขเมิน ดงขเมินพี่น้องเอ้ย
ไว้ได้เก็บหอย
อะไรเป็นว่อ อะไรเป็นว่อ
โอ้ย
<laughs> อะไรเป็นว่อคะ
คิดว่าสิป้าสนี่อยู่พี่น้องเอ้ยพยักอยากเมื่อรับอีกอยู่ ต้องเมื่อกะยาเฮ้ยตัวนอนซะเทียงหน้าน้อยไปตาอุ่นพี่น้อง
แม่
อันนั้นพอน้องบิวได้เก็บหายนะ
บ่เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยขอบใจเราอยู่บ่
ขอบใจเลยเด้ขอบใจเด้อรับบัตรเลทเมื่อเสยโอ้ย
เราเกินเฮ้ยเราเกิน
ก็ น่าจะขึ้นลูกตาลอยู่ตรงไหน
อ้าย อีหยังอยากขึ้นกกตาลบาดพี่น้อง
ไอเรื่องอย่างขึ้นลูกตาลนี่ให้ไอ้นี่
โอ
โชว์ใช่นี่
้
เนาะ
ไปนะเฮ้ยเมื่อนะเต็งนะ
ว่าเต็งก็อยากเมื่อกันแล้วโตสินอนกันนอนเถียงนาน้อยนั่น
ได้ของ
เออ
เอาไปประเทศกุ้งถิ่มยานะเก็บ
พวกไม่ซ้ำมันยังบ่หลาย
บ่ไรก็เก็บเสียดายนะพี่น้องเอาเห็นมันงาม
อ๋อถูกหอย
งามเกิน
นี่ก็เห็นยังก็เอาเรียบพี่น้องเอ้ยเบา
แมน
นับแต่พอน้องบิวคันเมื่อน้ำก็เอาแล้วนะเฮ้ย
อ้า
<laughs> พี่น้องเอาลิ้นมาหัวเด้อพี่น้อง
ผู้เด้อผู้เด้อผู้เด้อเจ้าของเราอยู่ปุ๊ เฮ้ย
เว้าลิ้นเว้าหัวเอ้าตู้เจ้านะ
<laughs>
เจ้าเมื่อพูดอะไรเพราะว่าปลโลมาทางนี้เลยกำลังเว่าพื้นเจ้าเรียกกันเพราะว่าปลโลมาทางนี้เลย
ผู้เจ้าของเราอยู่ผู้
อิ้วพี่น้องเอ้ย ไม่อยากฮือวะ เขากำลังเว่าพื้นเล่าเนาะว่า
สนี่บอกว่าเบิ่งหน้าเบิ่งหลังให้เด้อสนี่ว่าพี่น้อง
บ่ได้ลงน้องกับพื้นพี่น้อง
น้องก๊อปปี้เก็บพี่น้องคันแม่เพิ่นมาแห่งกระเต็กเบาก๊อปปี้นะพี่น้องเอ้ยอยากได้หลายกว่านี้
ไอ้นางทางนั้นก็มีนะจ๊ะ
โอ้ ย
ทางนี้ก็มีได้นั่นแหละแม่เพิ่นบ่
แม่แม่เพิ่
เออ
ธรรมดาได้
นนะ พออยู่เฮือนเฮามันบ่มีแล้วอ่ะ
เออ
ก็แม่นความลาวอยู่
เพื่อนเฮาบ่มีแหละ
ฮะ เออ
มาตอบบางอย่างก็
เบิ่งจักแล้วดูดน้ำขึ้นมานะ
เออ เออเออเออ โอ
เราลืมเรามาน้ำสมาแล้วเราลืม
้ แม่
เห็นนั่นสนี่แล้วเราลืมพี่น้อง <laughs> ลืม
แม่นสิได้แต่ห้อยได้พี่น้องเอ้ยปลาก็ได้บักเลย
ในใส่เฮ้ยป้าน่ะเฮ้ย
เนาะ ไม่ป้าลุงเบิ่งใกล้ๆนี่นี่นี่ปลาขอปลาดุกน่ะมันสิอยู่ลุ่มแม่นบ่นี่เฮาก็สิสิ
ใส่ โอ้ยมันอย่าไปสิกมันละมันสิตายบ่ล่ะเนาะ
นาดเห็นบ่ มันขึ้นมาเห็นบ่
อ้าพี่น้อง
ตัวนี้คุ้มเลยทุกคนได้มาหาพอน้องบิวนี่
ตั้งแต่ปลาเมื่อให้แมวกิน <laughs> ไม่อยากว่าอะไรเฮ้ย
เฮ้ยปลาขอใหญ่มันอยู่ทั้งลุ่มแม่นบ่
แม่น
แม่น
อืม
แมวก็สินำปลาอีกแล้วแม่ยายยื่นก็สิเทศอีกเลยเนาะ
เอาเฮียงกัน
อย่าพะโอ้โหโว้ เอ้า
กุ้งเฮ้ยท้องกุ้งเฮ้ย
อันนี้สิเป็น
นี่
กุ้งน้ำบักหอยปลาพี่น้องเอ๋ยหลับเละเลยมื้อนี้
ป้า พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลยว่าผู้มือดำจะโซ
นี่พี่น้อง ลูกสาวเพิ่นกำลังปั่น
อันนี้
ปั่นยังลูก
โอ้ย
ปั่นบักหอยอันนี้บักหอยแม่นเบิดบ่ลูกเนี่ย ปลา
เพิ่นให้เฮาเบิดได้ ปลาเพิ่นนี่ก็ให้เราเบิด
อีเลยคือบ่เอาไว้ลูก
บอ
แมลงได้สิได้กินซะ
ไปหาเอาใหม่
โอ้ยเห็ดกินแล้วมันค่ำแล้วแล้วเอาไว้แล้วลูก
บอ
เอาไว้เห็ดกินแมลง อืมลูกสาวหน้าแดงอ่องต่องพี่น้องเอ้ย ปา โตลูกสาวคอยแต่งไว้พอ
ปลานี่เหมือนปลาเพิ่นกระสอบเลย
อันยาป้าอีกเลย โอ้เอาใส่กระสอบเลย ป้าได้ปลาเป็นกระสอบเลยลูกสาวเอาปลาใหายพี่น้องเอ้ย อืมอีกเลยก็กินทอดแม่อยู่ลูก
ฮะ
ฮอดเมื่อบ่วันนั้นน่ะ
อืมกินทอด คือผมมาลิ้นน้ำซะ
ผมมีรถ
อืมบัดนี้พ่อเมื่อยแล้วก็สิสิเมื่อน้ำเยอะ
ผมมีคนเบิ่งยาย
เออบ่มีคนเบิ่งยายพี่น้องเอ้ยคันพ่อเพิ่นเมื่อเฮ็ดงานเพิ่นก็สิเบิ่งยายดูแลยายเนาะอันนั้นคำซ้ำงมอีหยังนะ
นี่ก็คือ ของลอย
ของละของลอย
ปล่อยมันมันลอยได้เลยคนเลย
เป็น อืม
ตอนตะกี้ตอนก๊อปปี้ยังน้อยนะก๊อปปี้ลงคอนแล้วเขาเจ้านะเขาเจ้าบ่ได้หมัดซะนี่ดอก
อืมอืม
คือว่ามันลอยก๊อปปี้หรือปลามันเสียนี่
<laughs>
โอ้ยว่ะ พอเขาถามว่าของวันนี้ของเสียว่าซั่น
เออ
มันบ่ได้ลอยครับอันนี้ก็เราหมัดแต่นี่มันลอยหมัดนั่น
อืม
คัดได้ของลอยนี่วะ
เจ๊เอว
เนี่ย
แกเจียงมันเอา
ผมจะนี่บ่
ให้มันลอยตำลัง
ผมเราจะล้างไว้นี่
ผูกใส่แอวให้มันยาวๆนะเฮ้ยเดี๋ยวมันลอยตำลังหนนะ
ไหนนี่
ลอยไปแบบคือคือเด็กน้อยลอยนะคือเป็ดน้อยนะ
คือเป็ดลอยเนาะลอยน้ำเนาะ
แม่เราเห็นนั่นแม่บ่ตายเห็ดตอนน่ะ
อืม
เห็นลอยแหล่งๆเป็ดไผอีลอยนี่
เป็ดขุน เป็ดชาวบกม่วน
เป็ดเจ้าไปทางไหนบ่จ๊ะ
อืม
เป็ดจะขายไปเลย
ขายบ่ล่ะ
อีลอยขายไปแหละเออ มันบ่มีบ่อนเลี้ยงเนาะลอยเนาะ
เรื่องพื้นห้อง
ที่มันก็ห้อมแม่นความ แล้วหนึ่งข้าวนะแม่ลูกมากินแมลงนะ
อืมเห็นไหม
หนึ่งนะแม่คำแล้วได้
อ่าทุกคนเลย
จะนำมันสิคำ หนึ่งรถร้อยเอ้ย
ขนาดอายุสิบสี่ปีเพิ่น
นี่นี่เอาเอาถ่านนี่ร้อยไปหนึ่ง
เพิ่น
ถ่านอยู่บ้านอันบ้านป่ากันยังมีอยู่ได้บ่าวตายเพิ่นสิไปเอาอยู่
อืม
ไปเอามาให้อันหน้าเพิ่นแน่มาให้เอ้ยอุ้ยแน่เนาะถ่าน
แม่น
มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้
หัวละสิบสอบ
แม่น
กิจดังขาดแล้วบัดนี้
น้องบิวก็สิไปซื้ออันน้องบิวก็สิดังถ่านตลอดแล้วบ้านนี่
โอ้มาแต่เก่าแต่เก่าดังอันนั้นบ่
ดังพื้นบ่น้องบิว
คือ อืม
ดังถ่านในร้อยเอาถ่านเนี่ยไปดัง
นะ
ดังถ่านนั่นติด โอ
ดังพื้น
เพิ่นมักดังพื้นได้เนาะ นี่เด้แม่ครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะน้องบิวเฮาอืม น้องบิวนี่แหละเฮ็ดอยู่กินอีแมลงอีร้อยสิกินข้าวกับหยังซะน่ะ
เจ๊กเด็ก
โอ้ยอันนั้นแล้วแม่บอกให้เอาปลาไว้
มันก็ไหวอยู่นี่ ปลาตัวตัวมันบาด
เอาไว้อยู่ อืมตัวมันบาดมันก็ได้สิกินได้
ตัวมันตายนะ
แม่ครัวน้องบิวเพิ่นดังปืนดังไผเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่แม่ใหญ่กินพี่น้องเอ้ย <coughs> สู่แม่ใหญ่สู่ละบ่าวเอ้าไอ้ร้อยบ่มีขี้ตกติ อืมเอาเกือบดังเอาว่าซั่นบ่มีขี้ตก <coughs> อืม
ลงให้เบิดไปได้หมด ลงอีกครับคลิปหนึง
เพิ่นดังไผ่หนึ่งเขาพี่น้องน้องบิวเฮา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอันนั้นของผากให้บ้านป่าจากบ้านดงคำเมินพี่น้อง อันนี้เฮือนเฮ็ดเฮือนครัวเพิ่น <coughs> มันก็ยังบ่ทันได้แล้วได้ทั่วเนาะอยู่ไปกินไปพี่น้องเอ้ย อีร้อยกินแล้วบ่ข้าวปุ้นนี่นะข้าวปุ้นลูกในเทิงๆนี่ เป็ดเขาเจ้าก็ไล่หนี้เนี่ยเด้อลูก มันมาสนแรงสนง่ายลอยนะ
อืม
เนาะมันบ่แม่นเป็ดเฮา เงินครัวมันต่ำ หนึ่งเขาแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินร้อยๆแต่เวียงแต่เว้น เพิ่นบ่ได้เมื่อบ้านป่าแต่เฮิงแล้วน้องบิว เมื่อตั้งแต่หาเฮ็ดพอ
เขาได้หนึ่ง
และบ่อนเพิ่นกินข้าวก็คือสิเตียงอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นเคยอยู่เคยเศร้าพี่น้องโทรทัศน์ตาย บัดนี้ก็เป็นบ่อนเก็บของไปเลยพี่น้องเอ้ยอืม ตัวใดที่ว่าอันไผย่างมาแล้วตำน่ะร้อย ลูกสาวกำลังจะนึ่งข้าว ดอกก๊อปปี้